รู้ไหมคะว่านมแม่สามารถช่วยป้องกันโรคในอนาคตของลูกน้อยเราได้ มีโรคอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Family Manคุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย
จากงานวิจัยที่ค้นคว้ามานะคะ พบว่าเด็กที่ทานนมแม่นะคะ จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังในอนาคตได้น้อยกว่าเด็กที่ทานนมผงนะคะ มีโรคอะไรกันบ้าง อยากรู้ไหมคะ โรคแรกเลยนะคะ ก็คือโรคอ้วนค่ะ เด็กที่กินนมแม่นะคะ เขาจะกินตามความต้องการ ตามเวลา แล้วก็ตามความต้องการที่แท้จริงนะคะ ส่วนที่เด็กที่กินนมผงเนี่ย เขาจะกินตามที่พ่อแม่ขยันขยอให้กินนะคะ ก็คือพ่อแม่ใส่ไปในขวดเท่าไหร่ เด็กที่กินนมแม่นะคะ จะกินตามความต้องการที่แท้จริงนะ และกำหนดเองว่าจะกินมากน้อยเพียงใด ซึ่งเป็นการสร้างนิสัยการกินที่ถูกต้องนะคะ ทารกที่กินนมแม่เนี่ยจะผอมกว่า และเมื่อโตขึ้นนะคะ ก็จะไม่เป็นโรคอ้วนนะคะ ส่วนเด็กที่กินแต่นมผงเนี่ย พ่อแม่เนี่ยจะขยันขยอให้ลูกกินจนหมดขวดตามที่พ่อแม่ต้องการนะคะ ก็จะส่งผลเสียให้ลูกเป็นโรคอ้วนในอนาคตได้ค่ะ สองนะคะ ก็คือโรคฟันผุค่ะ จากการศึกษาในเด็ก หนึ่งหมื่น คนนะคะ พบว่าเด็กที่กินนมแม่เนี่ยจะมีการฟันล้ม ฟันผุ ฟันเหยินนะคะ น้อยกว่าเด็กที่กินนมผงนะคะ เพราะว่าการดูดเต้านะคะ จะใช้กล้ามเนื้อใบหน้าและลิ้น ทำให้กล้ามเนื้อและเพดานนะคะ ทำงานได้อย่างเต็มที่และสมบูรณ์นะคะ จากการศึกษานะคะ จะลดการปัญหาการจัดฟันได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเด็กที่ทานนมแม่นะคะ สามนะคะ โรคหัวใจนะคะ จากการศึกษาเนี่ยพบว่าคนที่กินนมผงนะคะ จะมีปัญหาคราบไขมันจับที่เส้นเลือดแดงมากกว่าคนที่กินนมแม่นะคะ เพราะว่าคอเลสเตอรอลในน้ำนมแม่นะคะ เป็นตัวกระตุ้นให้ตับเนี่ยเคยชินกับการจัดการกับระดับไขมันนะคะ ได้ดีกว่าเด็กที่กินนมผงนะ เมื่อเป็นผู้ใหญ่นะคะ จะมีระดับไขมันในเลือดต่ำกว่าค่ะ เป็นการลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจนะคะ สี่ โรคเบาหวานนะคะ เป็นเพราะร่างกายนะคะ ได้รับโปรตีนแปลกปลอมของนมผงเข้าไปในร่างกายนะคะ จนทำให้ทำลายเซลล์ตับอ่อนนะคะ ส่งผลให้เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะ และเด็กที่กินนมแม่นะคะ จากการที่ได้เจาะดูอินซูลินในร่างกายนะคะ จะพบว่าอินซูลินจะมีระดับต่ำกว่าเด็กที่กินนมผงนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็คือลำดับที่ห้านะคะ คือโรคต่างๆนะคะ จากการศึกษานะคะ พบว่านมแม่เนี่ยช่วยป้องกันโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะ มะเร็งในเด็กนะ มะเร็งในผู้ใหญ่ แล้วก็การกินนมแม่เนี่ยเป็นอาหารธรรมชาตินะคะ ซึ่งร่างกายผลิตตามธรรมชาตินะคะ การกินนมแม่นะคะ เป็นอาหารจากธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบนะคะ ดังนั้นนะคะ ควรที่จะให้ทารกดื่มนมแม่นะคะ จะได้มีการใช้ชีวิตแล้วก็พัฒนาได้อย่างเต็มที่นะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรดีๆมานำเสนอ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย